ม
พอเข้าใจบ่ลูกเฮาวาดไปเฮาวาดเป็น คำว่าวาดพระคันยิ่งมีความเคารพเฮาแฮ่งได้บุญเด้ลูก
จ้ะ
บ่ได้ทำลาย <laughs> หาว่าซะเว้ยคันลูกไปเหยียบย่ำทำลายไปเผาไปหยังเออแม่นเป็นแบบเป็นบาปเป็นกรรม
จ้ะ
อันนี้เฮาบ่ได้ไปทำลาย นั่น เฮาบ่ได้ไปอันวาดอันอิหยังอะวาด วาดแล้วให้ผู้อื่นไปเผาถิ่มไปหยังอะนะเฮาเขาตั้งให้วาดเฮาก็วาดไปตามนั้น
แต่คันวาดขายจั่งซี้อะค่ะเหมาะสมบ่จ้ะ แบบเป็นพุทธประวัติแนวนี้แหมจ้ะ
ซุมื้อนี้มันเป็นแบบแนวนี้แล้วเดะลูก มันเป็นแบบแนวนี้แล้วมันเป็นการค้าไปเบิดแล้ว
อืม จ้ะ
ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถ้าเฮายังบ่ทันถึงโสดาบัน จิตใจมันก็ยังเป็น ภวัคพะวง แต่ถ้าเป็นโสดาบันแล้วมันก็สิเป็นอีกแนวหนึ่ง
จ้ะ
อยู่ในธรรมในวินัยเฮาก็พระโสดาบันนี่สิอยู่ในศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว บ่ค้าขายพวกสัตว์เป็น บ่ค้าขายพวกอันยาเบื่อยาน้ำมึนของมึนเมา ซุ่มสุราซุ่มสิ่งของต่างๆนะสิ่งใดที่มันผิด ศีลผิดธรรมตัวนี้สิบ่ค้าบ่ขายคือเครื่องเครื่องเครื่องนี่เครื่องดื่มเครื่องหยังนี่ที่มันเป็นของมึนเมานี่ สิบ่ขาย ค้าขายสัตว์เป็นก็สิบ่ขาย
ค่ะ
ซุ่มซุ่มที่เป็นโสดาบันอีหลี เขาสิขายในสิ่ง ที่บอกว่ามัน มันบ่ได้เป็นพิษเป็นภัยกับเขา แต่อันนี้ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะ เขาคิดเป็นสองแง่ได้บ่ คิดว่าจะเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปในตัวเสร็จ แต่ไม่รู้จะออกมาในรูปไหน นั่นนะเขาไม่ได้คิดว่าที่นี่เป็นการค้าของเขา ตัวนี้เป็น เป็นการ ต้องการที่จะ ช่วยพระพุทธศาสนาจึงเขียนพุทธประวัติขึ้นมา เป็นรูปเป็นอย่าง ที่ลาไปทั้งนั้นบ่เก่งทั้งเขียนบ่
ถ้า ถ้าจุดประสงค์ของหนูอยากเขียนเพื่อช่วยศาสนานี่ก็สามารถเฮ็ดได้อยู่บ่
เฮ็ดได้ แม้นเฮาค้าขายไปนำก็ถือว่าเฮาสิใช้เงินจำนวนนั้นมาเฮ็ดให้หลายอันเล่มหลายเล่มขึ้นไป มันก็มีคือจังโรงพิมพ์สิ
ค่ะ
นั่นละแบบเดียวกันนั่นลูกนั่นเป็นแค่โรงพิมพ์สิ เขาต้อง เอาพิมพ์พุทธประวัติแม่นบ่ล่ะพิมพ์เป็นหยังขึ้นมาจังซี่เขาก็เงินส่วนนั้นมาดูแลโรงพิมพ์แล้วก็คอย เอาไปเรื่อยเผยแผ่ไปเรื่อยๆมันต้องเอาทุนตัวนี้มาแต่ขอให้เขามีใจเป็นธรรมบ้าง
ค่ะ
จะให้มันสะอาดสะอ้านไปหมดเหมือนจิตของพระอรหันต์มันเป็นไปไม่ได้ คือหลวงปู่บอกเป็นกลางที่สุดนะลูกนะ
ค่ะ
นี่แหละผู้ฟังธรรมนี่ถ้าเข้าใจนี่เขาเจ้าสิเข้าใจท่านเอ้าถ้าเขาเจ้าสิฮู้จักความทันทีนะแต่เขาเข้าใจทั้งเรื่องธรรมะเนี่ย นั่นเขาสิฮู้จักความบ้านเฮาเอิ้นว่าฮู้จักความเนาะฮู้จักการแยกแยะน่ะนะ บ่ได้ ไอ้หยังบ่ได้ คิดโดยทิฏฐิมานะแล้วก็ประมาทผู้ หลวงปู่หลวงตาลูกนี้เลยจังซี่นะลูกนะ พอหลวงปู่เว้านี่หลวงปู่สิเว้าเป็นกลางๆ ก็เหมือนกันไปประกาศพระศาสนาอย่างนั้น มันก็ต้องมีผู้ดูแลก็เช่นกันนั้น ไอ้ในสมัย ประกาศพระศาสนาที่มันก็สิออกไปออกไปแล้วมันก็ต้องใช้ ทรัพย์จำนวนนี้ แม่หลวงปู่นี่ก็ออกไปเนี่ย ไป ไปแค่ว่าเดียวนี่หลวงปู่ไปเผยแผ่ศาสนาได้ยัง ไปดึงความศรัทธาของโยม ที่มันตกลงไปให้เขาขึ้นมาใหม่ เขาก็ต้องใช้เงินจำนวนนี้นะลูกลูกพ่อเข้าใจป่ะ เขาก็ถวายถวายแต่ถึงเราจะไม่รับด้วยมือมีไวยาวัจกรเป็นของวัดเป็นผู้รับและใช้จ่าย อันน่าลูก เขาก็รับเพราะตอนนี้ต้องได้ใช้จ่ายน้ำกันไปต้องมีค่าน้ำมันรถมันบ่ล่ะค่าอยากค่ากิน มันก็คล้ายคลึงกับที่ลูกเอา อันเรื่องของเรื่องนั้นเอาว่าไปเนี่ยบ่ได้ไปนั่น ไปเพื่อเผยแผ่ศาสนาแต่ว่าถ้าเฮาบ่มีทรัพย์ตัวนี้เฮาไปบ่ได้เด้ เป็นยังไปบ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮาหอบ่เป็น นั่นบ่ล่ะเฮาต้องใช้ทรัพย์จำนวนนี้มาค่าน้ำมันรถ ค่ายานพาหนะค่าหยังค่าอยู่ว่า จังไปได้เด้ลูก แล้วลูกจะเผยแผ่ศาสนาแบบไหนถ้าลูกไม่มีทุน นั่นบ่ล่ะ เมื่อลูกแค่จังที่แล้วปั๊บปั๊บลูกเขาออกไป ลูกก็ได้ทุนจำนวนนั้นจำนวนนั้นทุนจำนวนนั้นมาแล้วลูกก็ทำต่อแล้วก็ส่งออกไป ทุนจำนวนนั้นมาลูกทำต่อแล้วส่งออกไป มันก็บ่ได้ผิดต่อลูกกันที่นั่น เพราะเราไม่ไม่มีเจตนาลามกที่จะ ที่บอกว่าจะทำขายอย่างเดียวโดยที่ไม่เชื่อเลยฟังไม่ชัดได้ลูก ถ้าว่าเชื่อแล้ว จังหลวงปู่ไปยังทีนะหลวงปู่ไปร้านค้าร้านสังฆภัณฑ์ เอามั่วขายของนี่คือสิได้บุญได้กุศลหลายเนาะบ่ได้ไปทำปาณาติบาต ความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาคงสิมีหลายเนาะ โอ้ยหลวงปู่พวกผมพวกผู้ขาก็บ่ ที่ว่าของท่านผู้ขาก็บ่เชื่อปานใดเด้แต่ว่า มันเป็นการค้าขายพอพอเข้าใจว่าลูกแยกกันเด็กเด้มันเป็นการเป็นการค้าขายเด้ครูบาอาจารย์ ถ้าเอาบ่เชื่อแต่ว่าเอาสิไปหาสิบหาสิบต่อไป นี่คือคำบอกของร้านสังฆภัณฑ์บอกกับหลวงปู่นะ หาสิบหาสิบต่อไป คือเสือบ้างบ่เสือบ้าง อันหาสิบหาสิบด้วยนะบ่ทันได้เอ็นลงมาเลยว่าเสือเลย ร้านสังฆภัณฑ์นี่เขาจึงเป็นแนวนั้นเขาก็ใส่เงินจำนวนนั้น หมุนของเขาอยู่นั่นแต่ว่าถ้าร้านสังฆภัณฑ์ร้านไหนเลย เขามีความเคารพ อันน่ะเขาสิแยกแยะถือ สมมติว่านี่เอ้าพระพุทธเจ้าบ่ได้เคย ขายอันพระพุทธรูปที่หยังที่อันนี้คือปานนี้นะบ่มีมีในคำบัญญัติ ร้านสังฆภัณฑ์ พอเขารู้จังซี่ปั๊บ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงในปัจจุบันเพราะว่า มันเป็นแบบนี้แล้ว ถ้าจะเอาตัวนี้ไปสอนเราจะไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชจะไปสอนยังไงเขาก็ไม่ทราบก็ก็จะบอกว่าเราเป็นบ้าอีก เออเอาเลยตามเลยซะ นั่นแหละสังฆภัณฑ์ก็จึงขายเป็นปกติของเขา เขาก็มีความเชื่ออยู่ เชื่อหลายกว่าบ่เชื่อ แต่ว่าเขาไม่รู้ฟังนี่ลูกแยกมันถึงเลยเขาไม่รู้ คือเชื่ออยู่แต่เขาบ่รู้ว่าที่สิ่งที่เขาทำนั่นน่ะ มันบ่แม่นมันบ่ถูกมันบ่ควร เมื่อมีผู้รู้ไปบอกไปปั๊บจังซี่ เขาก็จะใส่คำว่าจังสิว่าจังใดเนาะครูบาอาจารย์ มันก็เป็นมาจังซี่ตั้งแต่โบราณกาลแล้ว คันลองไปทำลายพุทธรูปอันนี้ละหนัก
อืม
นั่นมันจะเป็นสิลูกนี่นี่เขาต้องเอาปัจจุบันไปนำนะลูกที่พ่อบอกนี่พ่อเข้าใจว่าที่ลูกถามเมื่อกี้น่ะถามว่าบาทนี่ตำนายนี่ผิดบ่นั่นนะ เขาต้องเอาปัจจุบันไปนำนี่เรื่องของเรื่องมันมันไปพุ่นได้ลูกมันบ่มาสิคิดแต่สั้นๆซ้ำนี่เด้ เอาปัจจุบันนี่ในโลกในโลกนี่ไอ้ในประเทศไทยเฮานี่ เฮ็ดพระพุทธรูปไว้กราบไว้ไหว้ไว้หยังแล้วปั๊บนี่ในหลวงปู่สิขวางหลวงปู่ก็เอายกธรรมวินัยขึ้นแต่หลวงปู่ก็บ่สามารถสิขวางหมู่ได้เด้เพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าบ่ได้สอนจังซี่ เฮาก็บ่ได้ไปขวางหมู่ อยากเบิกคนนี้ก็เบิกไปเฮาบ่ได้ขวางแต่ว่าหมู่เจ้าสิตกหม้อนรกเด้เบิกพระเนตรน่ะ
อืม
แต่ว่าสร้างพุทธรูปผมผมมันตกหม้อนรกบ่ครับหลวงปู่บ่พระเจ้าบ่ได้ทำลายก็ยังลูกว่าว่างั้น เข้าใจบ่ ที่ลูกบอกว่าวาดรูปพระ มันเป็นกรรมบ่น่ะนะนั่นแบบเดียวกันน่ะลูกน่ะก็สร้างพุทธรูปขึ้นนี่ ไม่กราบไม่ไหว้ เฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นดอกแต่ว่า มันมีต่อต่อกันมาจังซี่ ก็เลยสร้างพุทธรูปไปกราบไปไหว้ ถามว่าผิดว่าบ่ผิดเด้น่ะ แต่ว่าถ้าเบิกพระเนตรผิดได้ป่ะ
ค่ะ
นั่นแหละเป็นยังผิดน่ะเอ้าเพราะว่าพระเนตรของพระพุทธเจ้านี่เป็นพระเนตร ที่ครอบโลกครอบจักรวาลเพิ่นมองเห็นเบิดในสามโลก เป็นพระเนตรที่บริสุทธิ์นั่น มุเจ้ามีฤทธิ์มีเดชบ่สิไปเบิกพระเนตรเพิ่นน่ะ แต่ถ้าเอากราบไหว้เพิ่นมันก็เป็นบุญเพราะเฮากราบแล้ว กราบถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็กราบหมู่เดียว นั่นแหละพุทธังสรณังคัจฉามิแม่นบ่ล่ะเฮาบ่ได้กราบอิฐหินปูนทรายตัวนั้น แต่ว่าถ้าไปเบิกพระเนตร กลับมาเป็นแต่เดียวฉายไม่ใช่ได้ป่ะมันสิกลับกันเพียงโตเดียวกันนี่ละ พลิกสัญญากลับเลยเด้ ทำพระพุทธรูปขึ้นไปกราบไปไหว้มันก็เป็นบุญแต่ถ้าเบิกพระเนตรมันเป็นบาป มันกลับกันนี่ แต่ว่าอันเดียวกันนั่นแหละเอ้ยอันอันอยู่ในตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันมันมันบาป
อืม
บาปไปเพราะว่า คิดว่า ตัวเองเป็นผู้พิเศษหรือไง จึงไปทำให้พระพุทธรูปท่านมีฤทธิ์มีเดชได้
อืม
เห็นพอจะขอไม่ดีมีเดชได้มองมุมกลับมานี่หนัก แต่ว่าถ้ามองมุมแรกนี่ถูกได้บัด ทำพุทธรูปไปกราบไปไหว้แม้เอาดินทรายมากอบเป็นเจดีย์ เอาผ้าเหลืองไปปักเป็นธงแบบแบบแบบก็ยังได้บุญอยู่เนาะ เป็นเจตนาตัวนั้นเจตนาวาดพระพุทธรูปขึ้นเอามาเคยเห็นดอกแต่ว่าเขาเคารพเขาเป็นเจ้าพุทธวาดขึ้นซื้อไว้กราบไปไหว้ก็เป็นบุญตัวนั้นแต่ว่าถ้าทำไร่นี่หนักได้บัด อ่าลูกลูกถามว่าหั่นเออบ่เป็นหยัง วาดไปโลด เก่งก็วาดเป็นอยู่แสดงว่ามีศีลจะ
คัน
ซุ่มมัน
ถึงศีลเราสิบ่ครบก็เฮ็ดได้อยู่แม่นบ่คะถ้าเพื่อกราบไหว้
ว้าย บ่ได้เกี่ยวดอกลูกนั่นขอให้ใจอันเป็นบุญเป็นกุศลมันก็ยังสิบ่ได้
อืม
นั่นน่ะวาดบ่งามก็เห็นบ่บางหม่องเห็นบ่ ที่เฮาไปกรุงเทพบ่ หูยาวตาอันหูอันอ้วนหน้ายาวซีกเลขโตผอมๆแม่โอ้ยคือยังผู้สรุปตายตายอยากเข้าไป เขาไม่กลับไปไป ปั้นไปมาแล้วมาลอย นั่นล่ะเอาเลยบาดนี่ล่ะมันเป็นจังไดล่ะความรู้สึกนั่น
ค่ะ
ปั้นไปมาแล้วมาลอยเนาะอันเฮ็ดกี่ลายโพดน่ะนะลูกนะ
เอวยาวๆ
เอวยาวๆเป็นข้อยาวๆเป็นหน้ายาวซีกเลขแม่ บักคำเว้าขึ้นก็เว้าบ่ได้เด้บาดนี้เจ้าเคยเห็นบ่เขาสิว่าอีกนั่นมันก็เว้าบ่ได้เด้แต่ว่าเฮาคิดเฮาแม่นบ่ล่ะลูก โอ้ยจะแม่นปั้นบ่คือเจ้าเห็นบ่พุทธเจ้าเป็นแนวไหนเขาว่าสิเฮาก็เว้าบ่ออกได้ลูกนั่นน่ะ นี่เรื่องของเรื่องมันน่ะแต่ว่าหลวงปู่เว้าได้เพราะหลวงปู่ฝันเห็นอยู่น่ะหลวงปู่ว่าจังซี่แต่บ่เห็นว่าพระเพิ่น
อืม
เห็นบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้ตัวยาวๆหน้ายาวๆจังซั่น
อืม
เพิ่นรูปร่างเพิ่นพอดิบพอดีนิ้วมือเพิ่นเสมอกันยกเว้นนิ้วโป้ง นิ้วเท้าก็เสมอกันเบิดบ่มีนิ้วโป้งนี่หยังเสมอเลย นั่นน่ะแต่มันมันบ่ได้เสมอแบบเพียงอันอันนี้มันเป็นเสมองามๆดอกมันบ่ได้อันอันนี้นะมันแนมเบิ่งนี่มันมันตัวนี้มันสิมาจูนี่ตัวนี้มันสิลดลงมาน่ะนะลูกมันสิเป็น มันบ่ได้ตัดที่เหลือปานใดเด้อลูกน่ะ มันจะว่าเสมอกันว่าเสมอนะลูกเสมอแบบงามๆนะ
บ่บ่ได้ตรง
ว่าบ่ได้ตรงเลยลูกบ่ได้ตัดเลยเด้ผมผมบังคับอยู่น่ะเพราะว่าเพิ่นอยู่จังซี่
อ๋อ
แต่ว่ามันมันสิเสมอแบบ อันอันอันนี้มันเสมอกันเบิดนะลูกเนี่ย มันสิบ่ได้ลดถึงเฮาเครื่องสิเด้ตัวนี้ก็สิลดลงมานี่ถ้าแนมบ่ชัดนี่มันสิเสมอเลยน่ะนะ
จ้ะ จ้ะ
นั่นแหละถ้าว่ามันเสมอเลยมันเสมอบ่ได้ดอก เป็นหยังวะติเวลาเฮางอเฮาหยังมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเพิ่นเวลาเพิ่นงอมันก็ต้องมีอีหยังลดอยู่แล้วจังซี่นะ
จ้ะ
เวลาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดไปจังซี่มันก็ต้องมันบ่ได้เสมอคักกันนะลูกแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยตามนั้นว่าตามตามตำราว่าเสมอกันนะ เสมอแนวใดแม่นบ่ล่ะ นี่ล่ะ ถ้าจะพูดถึงนั่นน่ะ แต่ว่านิ้วโป้งนี่เห็นชัดแบบนี้บ่ได้เสมอล่ะ
อืม
แต่ว่านิ้วโป้งเพิ่นยาวยาวบ่ได้สั่นเงาขึ้นมาฮอดพี่เด้
อ๋อ
เพราะมือนี่เพิ่นบ่ลงจักเทื่อแหม มันก็บ่ได้ตัดจุดหลุดน่ะนะลูกนั่น
จ้ะ
มันเป็นงามบ่โลดน่ะนะแต่ว่ามันบ่ได้เป็น มนๆคือเฮาอะนะ มันเป็นงาม แต่ว่ามันบ่ได้ตัดจุลูนั่นนะลูก
จ้ะ
มันบ่ได้เป็นซื่อๆจังซี่มันสิเป็น พองามๆนะลูกเสมอพองามๆอะนะเขาเข้าใจว่าเสมอพองามนะ บ่บ่ได้เสมอเสมอตัดจุดๆนะ เสมอพองาม เบิ่งคักอยู่น่ะฝ่าเท้าเพิ่นนี่
นิ้ว
สิบ่บ่บุกเฮาสิเสมอกัน
ค่ะ
สิมีรอย สิมองเห็นบ่ได้เป็นรอยคือเฮาแหม เห็นชัดอยู่จะเป็นคือจังตาคายนี่แหละ นี่นี่ เล็บอันนี้เพิ่นนี่ เวลาเพิ่นเลี้ยงพระบาทได้ไหมสิเห็นหลังเท้าเพิ่นพร้อมเนี่ย หลังเท้าเพิ่นสินุ่นๆคือเวลาอันเพิ่นย่างเพิ่นสิย่างแบบสร้างเด้ สร้างนี่มองนี้มันสิอ่อนนี่นี่คอคอเพิ่นตัวนี้ เท้าเพิ่นนี่ลูกนี่เพิ่นสิเป็นสามส่วนเด้คือตัวนี้มันสิยาวนะพอเข้าใจบ่ ตัวนี้มันสิยาวมานี่มองส่วนเท้านี่ยาวมานี่แล้วก็ตรงนี้ มันสิเป็นเอ็นเบิด มันสิบ่คือของเฮานะลูก เอ็นเบิดมานี่เวลาย่างนี่ เพิ่นจึงมีบ่มีเสียงย่างตึกๆเพราะมันบ่มีกระดูก พอเข้าใจบ่
อืม
บ่มีกระดูกตรงนี้นะลูกเนี่ย เวลาเพิ่นย่างสิเบาที่สุดและไม่จะถ้าไม่อธิษฐานจิตไว้ เท้าจะ ไม่มีรอย
อ๋อ
เพราะว่า มันบ่มีอันไหนแม่ลูกนี่มันบ่มีอันอันอันกระดูกมันเบานะลูก เพิ่นน่ะสิเป็นจังซั่นเวลาย่างบัดนี้มันเลยสะบัดปั๊บ หลังเท้าก็เลย มันยงเสียนะลูกมันล้มได้จังซี่นะก็เข้าใจว่า ผู้หลวงปู่เลยเห็นหลังเท้าเพิ่นนี่ หลังเท้ามันนุ่นๆนะอุ้มๆคือจังคือจังมือเด็กนะคือจังคือจังหลังเท้าเด็กนะพอเข้าใจว่าลูกอันนี้ก็ตุ๊ปูขึ้นนะลูก
อ๋อจ้ะ
นั่นล่ะ แล้วก็หลวงปู่ก็ว่าค่อยเห็นอันนี้หลายคือหมู่เฮาเด้นี่ คล้ายๆกับว่า มันคือจังอันเป็นเลี้ยวไปน่ะนะลูก คือจังตุ๊กตายางนี่นะมันจะบ่มันจะบ่เป็นลันคือเฮาจังซี่นะ
จ้ะ ยามยามเพิ่นย่างแล้วส้นเท้าสิบ่ขึ้นแม่นบ่คะ
เวลาเพิ่นย่างนี่อันตัวนี้มันสินี่นี่นี่เฮาย่างสิว่าล่ะย่างไปสิเวลาเพิ่นเพิ่นตกขานะลูกตกขา
จ้ะ
จังซี่นะ เฮาตกขาเฮาสิเฮาสิตกไปจังซี่บ่ล่ะแต่เวลามันตกมันสิกลับคือจังสร้างนะลูก
จ้ะ อ๋อ
นี่ล่ะมันคล้ายๆว่าสันมันลงจังซี่มันเลยเห็นชัดนะ นั่นแหละผู้ใดที่ตัวเฮาบ่ได้ตัวนี้เฮาจึงกล้าเว้าน่ะ เฮาว่าแม่นฝันเห็นแต่ว่าเฮาชัดเฮาเลยว่าจังซี่แต่ว่าเสียดายเฮาบ่เห็นพระพักตร์เพิ่น
ค่ะ
เห็นแต่ทางหลังการหน้าเพิ่นบ่ยาวเสกเลขก็แล้วกันน่ะนะ เพิ่นพองามบ่อ้วนเกินไปบ่ผอมเกินไป ผิวเพิ่นนี่เป็นสีทอง เหลืองแบบคือจังทองเขาหลอมในเตานะลูกน่ะมันสิฮูงนะ มันเป็นจังซั่นแนมไปมันเลยเป็นแสงระยิบระยับโอ้ยงามคือหยังนี่ เห็นชัดปานนั้นกับผ้านี่ผ้านี่ก็เป็นสีทองทับกัน จักมัน โตเพิ่นผิวเพิ่นหรือแม่นผ้าเป็นสีเดียวกันเลย บ่มีสังฆาเด้ เห็นชัดปานนั้นนี่เกศานี่บ่บ่บ่งอกจักเส้น เนี่ยม้วนกันเป็นก้นหอยดำสนิท ไปเปิดเบิ่งในพระสูตรแกแม่นอีหลี เนี่ยเรื่องก็กอมันสิลงไปว่านี่เปิดในพระสูตรแม่นอีหลี ก็สิลง นี่พวกนี้มันสิเป็นตุนนู่นขึ้น มันนู่นขึ้นมันก็บ่ได้ โอ้แต่คือจังนางพระนางวิสาขานี่ เท่ากับเด็กอายุสิบแปดปีทั้งที่เราอายุร้อยยี่สิบปีแล้ว หลวงปู่เลยว่าโอ้ยคอยขึ้นมาใหม่เด้อซั่นดอกขึ้นมาสามสิบแปดปีเด้อกูซั่นดอก <laughs> โลกสิสอนโลกสอนสงสารเด้เนี่ย <laughs> นั่นล่ะ มีแต่ที่เฒ่าไปเฒ่าไปนี่ซุ่มซุ่มมื้อนี่ตายไปก็สร้างดอกซุ่มนี่ <laughs> ซุ่มก็บ่ตาย <laughs> แต่ว่าเฮานี่สิค่อยไปค่อยไปจนร้อยยี่สิบปีจังตาย เป็นหนุ่มขึ้นไปนะ จากหกสิบสามปีนี่ค่อยถอยขึ้นบัด เออหกสิบสามปีปีนี้ปีหน้าหกสิบสองปีต่อไปหกสิบเอ็ดค่อยไปเรื่อยนะมันจะค่อยไป <laughs> มันจะค่อยขึ้นไปเออมันสิดีอยู่เนาะแนวนี้เนาะมันขึ้นขึ้นนะลูกอ่ะ เพราะว่ามาปีนี้แปลกนะบ่เคยบ่เมื่อยนะ เป็นเปียนิดนึงเท่านั้นแหละบ่เมื่อย บ่ได้กินหยังก็คือจังบ่จ่อยก็คือจังปกติอยู่ ฉันก็ฉันบ่ได้แซ่บบ่เมื่อยแต่ว่าก็ฉันได้อยู่ นี่น่ะเป็นแปลกเลยหลวงปู่นี่ก็เลยว่าโอ้แต่มันสิฟื้นขึ้นบ่ปีนี้ห้าสิบสอง ห้าสิบโอ้หกสิบสามปีต่อไปก็หกสิบสองปีต่อไปหกสิบเอ็ดปีต่อไปหกสิบคืนไปเรื่อยนะเออ ไปตายช่วงพูนล่ะอายุสิบห้าปีพุ่นน่ะ เออตะอ้ออยู่นะ <laughs> เฮ้ยงงเลยเนาะจมไปดิตายหมดแล้วมันน่ะ กลับไปใหม่น่ะนะลูกนั่นน่ะ กลับไปจากเดิมมันนะลูกเมื่อกี้ปีก็เอาดอก นั่นบ่กลับไปเดี๋ยวนี้ก็หกสิบ ขึ้นกันไปอีกก็นี่หกสิบสามเนาะขึ้นไปก็เป็น ห้าสิบ ก็สิบปีสิบกว่าปีเห็นบ่ล่ะ ห้าสิบ มาสิบตัวนี้ก็เป็นสี่สิบ นี่ก็ยี่สิบปี สี่สิบแม่นบ่ สี่สิบก็ไปสามสิบเป็นสามสิบปี ยี่สิบก็เป็นสี่สิบปี คือถอยขึ้นอ่ะนะ คันว่าเหลือบ่หลายก็เหลือสี่สิบปีซะไป เห็นบ่เหลือสี่สิบปีนี่คืออายุยี่สิบปีนะเห็นบ่ มันสิถอยขึ้นนี่โอ้ยพวกนี้ตายแต่เสียนพวกนี้ ว่ากูบ่ตายดอก <laughs> เออนะ เข้าใจตัวนุอย่าเฝ้าตายเด้อลูกเด้อมีผู้ขับรถไหนเด้อ มันบ่เป็นมันบ่ผิดดอกลูกเข้าใจเนาะ
ค่ะ
อ่าบาบาดไปโลดทำเป็นการที่จะอยู่ทางโลก แต่ขอเอาปัจจัยส่วนหนึ่งมาสร้างบุญสร้างกุศลหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตามนั้นขอให้มีเจตนาเป็นบุญ นั่นนะเฮาบ่ได้ไปขายแต่ชีวิต เฮาทำนี่ขึ้นเป็นบุญกุศลแล้วเอาเงินจำนวนที่เฮาอันนี้ได้มาทำบุญทำกุศลของเฮาไป เป็นการทำมา หาอยู่เป็น สัมมาอาชีพของเฮา เฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนนี่เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้เบียดเบียนพุทธรูปเด้บ่ได้เบียดเบียนพุทธเจ้าเด้ แต่เฮาพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเฮาบ่ได้เบียดเบียนเพิ่นเด้แม่นเฮาสิอั่น เฮ็ดเขียนพุทธประวัติเขียนอีหยังขึ้นมาเฮาก็เอาเงินจำนวนนั้นมาทำบุญ ของเฮา นั่นเพราะว่าเฮาเคารพเพิ่นเฮาเฮาเขียนขึ้นในความเคารพถ้าเขียนขึ้นด้วยความเคารพ มันจะดูแล้วว่า มีอานุภาพ การเขียนการบรรยายการอะไรมันจะมีฤทธิ์มีเดชกว่า ผู้ที่ทำขึ้นไม่ได้ความไม่มีความเคารพแต่ทำขึ้นเป็นการค้าขายเฉยๆมันเป็นอีกแนวหนึ่งด้วย
ค่ะ
คนละแบบ ก็ยังผู้สร้างนี่แหละคือจังอัน ในหลวงล่อล่อเก่านี่ เพิ่นสร้างอัน พระมหาชนก เพิ่นสร้างด้วยความเคารพ เพิ่นเลยจ้างชัยราชวัฒน์ เป็นคนเขียน เพิ่นสิคุ้มเองได้บ้างหลวงล่อเก่าเขียนจังซี่นะให้ทำอย่างนี้นะเพิ่นก็นั่งเป่า ชัยราชวัฒน์เป็นผู้เขียนนี่บ้างเขียนการ์ตูน เพิ่นก็สินั่งเบิ่งเอาอย่างที่อย่างที่เขียนคำนี้นี่ นี่นะ แต่ผู้นั้น เป็นจิตอีกแบบหนึ่งแต่ว่าผู้กระทำนี่ เป็นจิตอีกแบบหนึ่งนะ เพิ่นเลยทำพระมหาชนกเนี่ยออกมาเขาก็เลยออกมาจำหน่าย
อืม
พระท่านคือจังอันนี้สิพระท่าน คำนั้นเป็นกรรมมันก็เป็นกรรมประเทศอ่ะ แม่นบ่ล่ะผู้เฮ็ดพระไตรปิฎกขายมันน่ะ ผู้เฮ็ดหนังสือธรรมมาขายแม่นบ่ล่ะลูกน่ะถ้าไม่มีตัวเนี้ย มันก็บ่สามารถมีผู้รู้ได้เด้ลูก
ค่ะ
แต่คือจังซุมื้อนี่ หลวงปู่ไลฟ์สดนี่ก็แสดงว่าหลวงปู่ขายที่สุดนะ แม่นบ่ล่ะลูกน่ะ ได้ไปแล้วมาคนเขามาหลายคนเขามาได้หลาย บาดนี้ไปตามเขาอีกไปตามโลกมีเงินเดือนกับพี่ได้บัดซุมมันน่ะ เขาก็เลยว่าเอ้า หูจักแยกแยะมันก็จบตรงนั้นนั่นลูกเขาไม่ได้ทำเพื่อนั้นเจตนาไม่ได้ทำเพื่อการค้า เจตนาทำเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย พอภาษาสามัญเจอกับว่าผิดอยู่เด้ เผยแพร่พระพุทธศาสนามันก็ถืออยู่มันก็ถืออยู่แต่มันบ่ถือสมบูรณ์ เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย มันจะสิล่มคุณได้ลูกบ่ทำบ่ไปได้ลูก เออเผยแพร่พุทธศาสนามันจบสั้นมันสั้น
อืม
เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลาย อืมสืบสืบไต่พุ่นละ มันจะเป็นสั้นในลูกกันน่ะ ที่คำเว้าถึงอีหยังของเฮานี่มันสิเข้าใน ใจเบิดในการกระทำที่เฮาเคารพ แต่คือยังพระองค์ในหลวงรอบเก่าที่พอสุฟังเมื่อกี้ ความพระล่าเฮ็ดหยังกูว่าเพิ่นก็เอามาจำหน่ายกันเด้
ค่ะ
และก็ระดมทุนนั่น เพื่อสิมาเฮ็ดตัวใหม่อีกนะ
อืม
พอเข้าใจบ่ลูกนั่นแหละที่เป็นอย่างนั้นขอให้เราไม่มีเจตนาลามก เจตนาเป็นบุญเป็นกุศลไปด้วยจะให้สะอาดบริสุทธิ์จริงๆบ่ได้ดอกลูก เพราะเฮาเป็นปุถุชนอยู่ แต่อย่าให้ชั่วมากกว่าดีก็เข้าใจบ่ลูกให้ดีมากกว่าชั่ว ง่ายๆลูกน่ะก็จะลูกที่เพียบไปวัดก็ได้แม้แต่พระก็ยังบ่สามารถเฮ็ดได้ อ่าพยายามนี่ย่างไปนี่ที่บ่ให้มันผิดศีลละ พระเจ้าก็เหยียบหญ้าคือเก่า แม่นบ่ลูกเหยียบหญ้าก็เหยียบแมลงตายคือเก่านั่นถึงที่ไม่เจตนาก็เป็นกรรมเหมือนคือเก่าที่ลูก ไม่มีเจตนาก็ย่างกับกุฏิ แต่ก็เป็นกรรมเหมือนเดิมนะ จะเทียบจังใดนั่นล่ะพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่บริสุทธิ์เท่าเก่ามันเห็นบ่ล่ะ นั่นแหละมันจะมันก็จะมีดีมีชั่วคู่กันแต่เราเพียรพยายามมีสติให้ชั่วติดน้อยที่สุด เป็นการละชั่วทำดีตลอดคือเฮาสิบ่ให้ชั่วติดใจเฮานั่นนะลูกเฮาสิเอาแต่คุณงามความดีที่เฮาสร้างทั้งนอกนั่นแหละเอาฉันจะเขียนประวัติเนี่ยเพื่อออกไปจำหน่ายตัวนี้แล้วก็เอาเงินจำนวนนั้นมาทำบุญทำกุศลด้วยเท่าที่เราจะทำได้เฮาคิดตัวนั้นเฮาบ่ได้คิดเอาแง่ตัวมันชั่วเพื่อติดจิตเฮานะเฮาก็สิไปอย่างงามนั่นคือจังหลวงปู่ไปบ่ได้คิดผู้ใดสิเว้าสิให้สิด่าหลวงปู่บ่เข้าไปก้าวก่ายแต่ว่าสิ่งที่หลวงปู่ทำนี่ถูกต้องตามหลักคำสอนที่สุดจะให้มันสะอาดสะอ้านเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรายังมีชีวิตอยู่มันต้องขี่มันต้องเหี่ยวมันต้องบอกบางทีมันก็พลาดในคำบอกเมื่อลูกนะนั่นแหละเรื่องของเรื่องมันจะให้มันเรียบไปหมดเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้ลูกมีแต่พระพุทธเจ้าท่านเฮ็ดได้สงสารพระเฮ็ดไม่ได้พระพุทธเจ้าทำได้ไม่มีคำคำพูดเท็จหรือไม่มีคำพูดไอ้ที่บอกว่าไม่จริงจากพระโอษฐ์แก้วของพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าคำใดคำนั้นหนึ่งไม่มีสองคือพระพุทธเจ้าของเรามีสามมีสี่มีห้ามีร้อยแล้วตั้งแต่กับว่าหยอกเพื่อนคนนี้แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยหยอกใครพระพุทธเจ้าไม่เคยยิ้มเพียงแย้มแย้มพระโอษฐ์สิไม่มีผู้ใดเห็นฟันพระพุทธเจ้าเลยเขามาเฮานี่โอ้ยทั้งหัวเราปากปากปากอยู่เขาว่าเฮาโอ้ยกูเป็นพระอรหันต์ถูกกูกับหัวเนี่ยแหละ บ่หัวบ่ได้นะว่าไอ้หัวก็คักตัวเราก็ต้องแข็งอันนี้หัวดีกว่าอันอันไปหาเรื่องผู้อื่นจะดอกอะไรวะนี่คือการที่เฮาออกสงเคราะห์โลกหรือออกเพื่อเผยแผ่ธรรมะให้แพร่หลายเท่าที่เฮ็ดได้หลวงปู่ที่เฮ็ดเนี่ยก็ต้องมันก็ต้องใส่จ่ายเงินเดี๋ยวว่าลูกมันว่าล่ะอ้าวก็มีเน็ตแม่นบ่ลูกมีโทรศัพท์เห็นบ่ล่ะลูกเนี่ยมันต้องมีตัวนี้ลูกเขาสิเอาใส่มาซื้อนั่นน่ะลูกเฮ็ดอันเนี้ยเฮ็ดไอ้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 หนังสือนี่ลูกสิเอาเงินใส่มานอกจากลูกเอาเงินตัวเก่ามันหมุนกันมาจริงๆเข้าใจนะลูกเนาะมันเป็นหยังดอกเฮ็ดไปรวดนั่นน่ะ